หลายฝ่ายมองตรงกันค่ะว่าปีนี้ไม่น่าจะมีการเลือกตั้งนะคะแต่ว่าทุกฝ่ายก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับการรับกติกาที่จะเกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญใหม่โดยมีกรอบเวลาของมันค่ะบนความคาดหวังว่าการเมืองไทยจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
กฎหมายสองฉบับแรกเนี่ยจะเป็นตัว ทำให้การเมืองเริ่มคึกคักเริ่มมองเห็นโฉมหน้า ใครจะตั้งพรรคใหม่อย่างไรก็จะต้องทำกันในช่วงนั้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอทุกอย่างพร้อมหรือใกล้จะพร้อมเนี่ย เราก็จะได้เสนอกฎหมาย เลือกตั้งเข้าไปในสภาซึ่งจะใช้ระยะเวลาหนึ่ง ก็ประมาณ60วันถึง90วัน เพื่อที่สนช.จะได้พิจารณา แล้วก็พอกฎหมายสองฉบับหลังเนี่ย ประกาศใช้คือเลือกตั้งสวกับเลือกตั้งสส ระยะเวลาการไปสู่การเลือกตั้งก็จะเริ่มนับหนึ่ง ระยะเวลาที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันคง หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่า ส่วนโรดแมพเนี่ยรัฐบาลก็ยังกำลังพยายาม ทำให้มันอยู่ในโรดแมพ แต่ว่าอย่างที่เคยบอกตั้งแต่ตอนต้นนู้นแล้วว่า มันอาจจะ เร็วหรือช้าไปบ้างเดือนสองเดือนอะไรอาจจะเป็นไปตาม สภาวะของ ฤดูกาลอันนั้นก็ เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าทุกคนยังยึดโรดแมพเดิมของรัฐบาลอยู่
ไม่ว่ากติกาจะออกมาอย่างไรฝ่ายการเมืองก็พร้อมรับและปรับตัวกลับเข้าสู่สนามเลือกตั้งเช่นเดียวกับนักวิชาการที่เชื่อว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรรุนแรง
ทุกอย่างเวลาเนี้ย ถึงแม้จะพร่ำบอกว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามโรดแมพ ที่ผู้มีอำนาจได้วางไว้แต่ว่าถึงที่สุดแล้วจริงๆมันยังขึ้นอยู่กับดุลยพินิจและก็ ความพึงพอใจของผู้นำเป็นหลักว่าผู้นำคิดว่าตรงไหนคือสถานการณ์ที่เหมาะสมสำหรับท่าน ตรงไหนคือสถานการณ์ที่ไม่เป็นปัญหาและก็ประเทศพร้อมที่จะเดินไปสู่ข้างหน้าได้ ตอนนี้เราไม่เคยมานั่งใส่ใจว่าตกลงจะเลือกตั้งเมื่อไหร่กันแน่เพราะถ้าเรานั่งรอตรงนั้นเนี่ยเราจะเกือบจะทำอะไรไม่ได้เลย สิ่งที่เป็นภารกิจของเราอยู่3ประการตอนนี้ก็คือว่า เรื่องแรกก็คือจะต้องสืบสานพระราชปณิธานของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พระองค์ใหม่ที่ ได้บอกไว้ว่าอยากจะให้ประชาชนเป็นสุขอยากให้ความขัดแย้งในสังคมลดลง อยากให้ทุกอย่างมุ่งสู่ความปรองดองกันได้มากขึ้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่พวกเราน้อมรับใส่เกล้าพร้อมที่จะปฏิบัติและผลักดันให้มันเกิดขึ้น แต่ว่าการที่จะบรรลุตรงนี้ได้อย่างสมบูรณ์และก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยหัวใจยังอยู่ที่ตัวผู้มีอำนาจตัวรัฐบาลตัวคสช.เพราะว่าการที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยเข้าสู่ภาวะปกติ มีความสมัครสมานสามัคคีกันได้สิ่งสำคัญยังอยู่ที่การอำนวยความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับทุกฝ่าย ให้กฎหมายเป็นกฎหมายใช้กับทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียมกันและมีความยุติธรรมเกิดขึ้น ตรงนั้นก็จะนำไปสู่การสร้างความร่วมมือความปรองดองอย่างแท้จริง
ผมไม่ได้ติดใจนะครับว่ามันจะต้องเป็นปีหน้าหรือปีถัดไปเพราะว่าผมเชื่อว่ามันต่างกันไม่กี่เดือน นะครับทุกอย่างมันมีกรอบของมันอยู่ นะครับผมเลยไม่ได้ไปคิดคาดคั้นว่ามันต้องอยู่ภายใน60ถ้าเป็น61ไม่ได้หรืออะไรอย่างนั้นแต่สิ่งที่สำคัญกว่าขณะนี้คือผมพยายามบอกกับทุกคนในพรรคให้เตรียมตัว ในเรื่องของการที่มีความพร้อมที่จะเสนอทางเลือก ให้ประชาชนมั่นใจว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ได้เตรียมการวางอนาคตที่ดีสำหรับทุกคนและก็สำหรับประเทศ ผมมองว่ายิ่งใกล้เข้าสู่ระยะเวลาที่จะต้องมีการเลือกตั้งเท่าไหร่เนี่ย เหตุผลที่คน จะต้องการให้เกิดความวุ่นวายมันก็ยิ่งมีน้อยเท่านั้น เพราะว่า ความเสี่ยงของการที่จะไม่เป็นไปตามโรดแมปก็มีอยู่เรื่องเดียว ก็คือถ้าบ้านเมืองวุ่นวาย นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะ สร้างความวุ่นวายขึ้นมาถ้ามันมีความชัดเจนแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยจะกลับเข้าสู่ภาวะของการเลือกตั้งและภาวะปกติ นะครับ ส่วนเมื่อกลับเข้าสู่ การเลือกตั้งแล้วเนี่ยจะเกิดความขัดแย้งจะเกิดความวุ่นวายขึ้นหรือไม่ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับหลายๆฝ่ายในสังคมแล้วก็น่าจะเป็นโจทย์สำคัญข้อหนึ่ง ที่ รัฐบาลกับคสช.ต้องคิดมากขึ้น นั่นก็คือว่าการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งในอนาคต เมื่อมีพื้นที่ของการแสดงออกมากขึ้นแล้วเนี่ยจะทำอย่างไร ที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ยังมองว่ายังคิดถึงแล้วก็ทำตรงนี้น้อยเกินไป
คือสภาพของฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยคสช.ก็คุมได้หมด ในทางการเมืองในอำนาจพิเศษตามมาตรา 44 ก็คุมได้หมด นะครับเพราะงั้นก็ปีหน้าก็จะเหมือนปีนี้แหละไปปีหนึ่ง แล้วต้องไม่ลืมว่าด้วย ช่วงของการเปลี่ยนราชการนะครับเราได้ขึ้นสู่ราชการใหม่แล้วเนี่ยผมคิดว่า ในด้านหนึ่งคนก็เห็นว่า เป็นช่วงเวลาที่ต้องการความสงบเรียบร้อย นะครับแต่ผมคิดว่า ช่วงเวลาในทางการเมืองที่ค่อนข้างนิ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ มาตรา 44 ของคสช.โดยตรงนะคือคนรู้สึกได้เอง นะครับว่าตั้งแต่ 13 ตุลาคมเป็นต้นมาเนี่ย อะไรคือสิ่งที่เราควรต้องทำ นะครับผมคิดว่า ข้อหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงคือว่าที่ผ่านมาเรามี พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านทรงเหมือนเป็นพ่อของพวกเรา นะครับพวกเราเนี่ยก็เหมือนเด็ก นะครับที่ทะเลาะกัน กับพี่น้อง นะครับพอทำท่าจะแพ้ก็ ร้องเรียกให้พ่อมาเข้าข้างตัวเอง นะครับ ตอนนี้ พระองค์ท่านไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้วนะครับพ่อของเราไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้วแต่ว่าพวกเราเนี่ย ดูท่าแล้วเนี่ยก็ยังดูจะมีการทะเลาะกันอยู่ ผมคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยพวกเราต้องโตขึ้นมาครับแล้วต้องปกครองตัวเองกันให้เป็น
ปีนี้ต้องจับตาดูกันต่อไปว่าถ้ามีการเลือกตั้งรัฐบาลใหม่จะสามารถพลิกโฉมการเมืองไทยตามที่คาดหวังได้หรือไม่ทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวไทยอสมท รายงานค่ะ